ภะคะวะ โยโสภะคะวะโอเค
ไหน
ครับเข้ามาเลยนะตอนนี้หมดแน่นอนครับเข้ามาใกล้ๆเลยตอนนี้ ทีนี้ขอบอกย้ำอีกครั้งหนึ่งครับผมไม่ได้เห็นเมืองฟ้าแต่ผมไม่เห็นบ้านหนองแหนนะ ก็ที่เราเป็นแห่งที่5แห่งที่6แล้วในประเทศไทยทั้งหมด114องค์นี้ มีอยู่6แห่ง114มีอยู่6แห่งที่ไม่ลุกจากที่ในเรื่องของตัวแล้วผมจะบอกให้ฟังนะคนที่ไม่เข้ามาแย่งเลยเอาไปรับประทานและเป็นโอสถที่แท้จริงแล้วก็ได้ดีทุกคนหายเจ็บไข้ได้ป่วยมาเล่าผมหลายรายเลย ผมไม่ได้แย่งเขาผมไม่เก็บเอาบุญเอากุศลเขามาแล้วผมก็มารับประทานอธิษฐานไอ้คนที่ไปแย่งกันก็อิ่มอย่างเดียวก็ไม่ได้เป็นโอสถทิพย์เลยฉะนั้นวันนี้ครับผมว่าถ้าจะพาขนมแจกก็คงจะครบหมดทุกคนนะ วันนี้ไม่ต้องแย่งนะครับเป็นแห่งที่7ทันทีนะครับ ผมจะได้เห็นผมจะได้พูดนะไม่งั้นผมพูดทุกที่ โอกาสต่อไปนี้ครับทุกท่านครับขยับเก้าที่นะที่อันควรที่ท่านรัก ที่ได้รับบุญบารมีนะครับฉะนั้น ครับ ตอนนี้ถึงเวลา อันเป็นมงคลฤกษ์แล้ว ที่เราท่านทั้งหลาย จะได้เปิดบุญบารมีในอดีตกาลมาใช้ วันนี้ครับท่านจะอธิษฐานสิ่งหนึ่งสิ่งใดอย่างเดียวครับอย่ามีความโลภความโกรธความหลงก็ไม่ได้ อธิษฐานเสร็จแล้วปล่อยวางเขาทำใจสะอาดหรือออกจากนี้ไปใช้เลยครับไม่ต้องไปคิดไปนอนฝันนี่เลยครับไม่ต้องไปคิดไปนอนฝัน นะอธิษฐานอะไรก็เก็บไว้ในใจ สิ่งที่ท่านอธิษฐานมันจะได้กลับมาหาเราถ้าเรามีสิ่งดีครับประพฤติปฏิบัติความดีถ้าเราสร้างบุญสร้างกุศลในอดีตชาติดีและปัจจุบันชาติดีครับบุญจะเข้ามาหาท่านเองอธิษฐานครับอย่าเกินตัวเกินกำลังที่ทางเทวดาจะรับได้ ถ้าไม่ได้สร้างบุญสร้างกุศลเลยถ้าไม่ได้ทำตักบาตร ไปวัดไปวาเลยไม่ได้สร้างพระทันใจเลยไม่ได้สร้างพระใหญ่เลยแต่มาอธิษฐานรางวัลที่หนึ่งเป็นไปไม่ได้นะครับเทวดาคงคิดจนสมองแตกเหมือนกันครับฉะนั้นเอาโอกาสจากนี้ครับถึงเวลาเป็นมงคลฤกษ์แล้วครับผมขอกราบเรียนเชิญท่านอาจารย์ทิพากร รินไธสงค์พวกเราท่านทั้งหลายเรียกท่านว่า อย่างเต็มปากเลยว่าโพธิสัตว์พระโพธิสัตว์คือผู้รู้ผู้อย่างรู้อดีตรู้อนาคตของพวกเราท่านทั้งหลายและคนที่ยังไม่เคยเปิดบุญบารมีครับเมื่อเปิดบุญบารมีเสร็จแล้วเอาใบสีปัจจานั้นไปบูชาบนหิ้งพระนาเป็นใบสีที่บูชาคุณความดีของตัวเองบูชาสีที่บูชาเทวดาประจำตัวของตนเองอย่าไปทิ้งไปขว้างตรงไหนครับอย่าเอาเทวดาของเราไปทิ้งอย่าเอาคุณความดีของเราไปทิ้งไปขว้างฉะนั้นเราจะเปิดบุญบารมีอยากให้ได้มีศักยภาพอยากให้มีเหตุมีผลอยากให้ได้ผลขึ้นมาต้องเอาเก็บไปไไว้ให้ดีครับเป็นคุณความดีของตัวเองไปทิ้งไปขว้างตามสามแยกตามโคนต้นไม้ไม่ใช่นะเทวดาของเราอย่าไปทิ้งไปขว้างนะครับเทวดาประจำตัวของเราเราจะอธิษฐานสิ่งใดเทวดาครับเป็นผู้เนรมิตให้เรา อาจารย์ทิพากรรินไธสงค์ก็เปรียบเหมือนเทวดาที่เรามองเห็นตัวเนี่ยครับฉะนั้นญาติธรรมทุกท่านครับอันดับต่อไปนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านอาจารย์ทิพากรรินไธสงค์ครับ ช่วยชี้แนะชี้แนวในบุญในกุศลที่การจะสร้างพระทันใจการจะทอดพระป่ามหา
บันทึกได้เก็บสะสมคุณงามความดี มาช้านาน จนกระทั่งเข้าสู่ ภูมิของความเป็นมนุษย์มนุษยภูมิในชาตินี้ ได้อาศัยกายที่บิดามารดาให้อาศัย ด้วยสายใยแห่งบารมี เลยได้อาศัยกายนี้ ได้อาศัยเรือนหลังนี้ที่ท่านได้สร้างให้อยู่สร้างให้อาศัย ทั้งที่เรือนหลังเมื่อครั้งอดีตกาล เคยเกิดหลายภพหลายชาติล้านชาติแสนชาติ หรือประมาณไม่ได้กายเหล่านั้นเรือนเหล่านั้นได้พังพินาศไปตามอายุไข ไปตามกาลเวลาของทุกสรรพสิ่ง แต่ปัจจุบันในชาตินี้ได้อาศัยกาย ที่บิดามารดาให้อาศัย และได้ใช้กายนี้ทำคุณงามความดีประกอบคุณงามความดี และด้วยเดชแห่งบุญบารมีตั้งแต่อดีตกาล และปัจจุบันกาลนี้ ก็ขอให้เป็นพลังบุญ เปิดบุญบารมีทั้งหลายนั้น มาเป็นปัจจัย ให้เกิดอัศจรรย์อย่างรวดเร็วทันใจ เพราะฉะนั้น ก่อนที่จะเปิดบุญท่านต้องทำใจให้ผ่องใสก่อน ท่านใดมีความลังเลสงสัย ประกายใจจะไม่ออกรังสีแห่งบุญจะไม่ออก ท่านใดมีความเศร้าโศก ก็วางความเศร้าโศกลงทำใจให้ผ่องแผ้ว ภูมิใจในความเป็นมนุษย์ ท่านใดคิดมีความปรุงแต่ง เป็นบาปอยากจะฆ่าตัวตายให้วางความรู้สึกเหล่านั้น วางความรู้สึกที่เป็นบาปเหล่านั้นลง ปล่อยวางว่างๆสบายๆ เอาความภูมิใจเข้ามาแทน ภูมิใจในความเป็นมนุษย์ ให้ความภูมิใจนั้นเปล่งประกายเต็มที่ บุญบารมีถึงจะเกิด ท่านใดมีความหดหู่ท้อแท้ ในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ให้วาง นี่ประการที่สอง ประการที่สาม เทพเทวดามาอนุโมทนามามากวันนี้ เทพอสูรก็ดีเดินอยู่เฝ้าอยู่ นำเหล่าบริวารมาร่วมอนุโมทนามากมาย เทพนาคานาคีทั้งหมดก็เช่นเดียวกัน ให้หนุนทรัพย์ขึ้นมา จากพิภพบาดาล ขึ้นมาสู่เคหสถาน ขึ้นมาสู่ธุรกิจหน้าที่การงานขอให้ลูกหลานในเมืองมนุษย์นี้ มีการมีงานทำ เทพยาครุฑก็เช่นเดียวกัน หนุนนำมาทั้งหมดเอาแก้วสารพัดนึกแห่งพญาครุฑ เทพกินรีกินรอนผู้มีอำนาจ ขอให้หนุนนำอำนาจตำแหน่งยศถาบรรดาศักดิ์มาสู่เรือนกายเรือนใจของมนุษย์ผู้มีสายใยบารมีแห่งสัมพันธ์ แม้แต่เทพเทวดา ทั้งลุกขเทวดาภูมิเทวดา หรืออากาศเทวดา ขอให้หนุนนำความร่มเย็นเป็นสุขบังเกิดขึ้นในแผ่นดินนี้ หนุนนำสิ่งที่ดีงามทั้งหลายให้มนุษย์ผู้ได้รับการเปิดบุญ ผู้ได้รับ เปิดขุมทรัพย์คือเปิดบุญบารมีตั้งแต่อดีตกาลหนุนเนื่องเข้าสู่ชีวิตและจิตใจของให้มนุษย์ผู้นั้น ให้พ้นจากความสุขทุกข์ให้ลุกถึงความสุขเหล่านั้น จิตวิญญาณดวงใดที่เป็นเจ้ากรรมนายเวร ไม่ยอมปล่อยไม่ยอมละไม่ยอมวาง ก็ขอให้จิตวิญญาณเหล่านั้นอภัยทานต่างคนต่างก็ไปมีความสุขตามวาสนาของตนเอง เริ่มเปิดบุญบารมี เริ่มเปิดบุญบารมีก็ได้เวลาดีแล้ว พี่น้องก็อนุโมทนาบุญ สายบุญนั้นมีอยู่ทั่วไปสายใยแห่งบารมีก็เช่นเดียวกัน พอรู้ว่าจะสร้างองค์พระปฏิมาหลวงพ่อทันใจอยู่ณสถานที่แห่งนี้ บุคคลอุทิศให้แบ่งปัน ถ้าแย่งกันเศรษฐกิจจะไม่ดี ถึงแม้ได้มากก็ตาม ก็ไม่ใช่ ถึงได้ไปก็ไม่ใช่ ให้แบ่งปัน ถึงจะเกิดขึ้น การแบ่งปันการจาคะนี้ เหมาะสำหรับ ท่านได้บำเพ็ญแล้วซึ่ง คฤหัสถ์ธรรมสำหรับฆราวาสขันติบารมีก็ดี ธรรมะคือความข่มใจก็ดีท่านผ่านแล้ว สัจจะท่านก็ผ่านแล้ว แต่ยังไม่ผ่านคือการจาคะ คือการบริจาค กล้วยหนึ่งหวีก็แบ่งกันไป ส้มลูกหนึ่งก็แบ่งกันไป ไม่ให้แย่งกันถ้าอย่างนั้นแม้ท่านจะได้เป็นหาบเป็นตะกร้าก็ไม่สามารถที่จะพ้นภัยเศรษฐกิจได้เลย เทพเทวดา ท่านไม่อนุโมทนา ให้ท่านอยู่ในคุณธรรมทั้ง4ประการเถิดแล้ว ทุกสรรพสิ่งจะเกิดขึ้นอย่างอัศจรรย์ในชีวิตของท่าน ในเรือนในลูกในหลานของท่านจับอะไรให้เป็นแก้วแหวนเงินทอง ธุรกิจใดๆก็เช่นเดียวกัน คิดอยากค้าอยากขาย ในเรื่องใดก็ตาม ขายคล่องไม่ติดไม่ขัด เงินทองไหลเต็มกระเป๋า ด้วยเดชแห่งบุญนี้ ด้วยเดชแห่งเทพเทวดาอนุโมทนา ก็ขอเปิดบุญบารมีทันที หันหน้าไปทางองค์พระปฏิมา หลวงพ่อทันใจ